เนี่ยปลาทูวันนี้กินข้าวกับปลาทูเมื่อวานก็กินกับปลาทูวันนี้ก็กินกับปลาทูเฮ้ยคนมันจนนะต้องกินข้าวดูรูปปลาทูอย่างนี้แหละอืมหอมปลาทูทอดอืมใส่ปลาทูนิดนึง อืม อืมอร่อยแต่มันก็เริ่มจะเค็มๆแล้วนะ สงสัยทิ้งไว้หลายวันจะกลายเป็นปลาเค็มแล้วมั้งเนี่ยกินต่อกินต่อกินแก้มปลาหน่อยเขาบอกแก้มปลาอร่อยแก้มปลาแก้มปลาคลุกกับข้าว อืม
เฮ้ยวันนี้กินแซนด์วิชกิน breakfast แบบนี้ทุกเช้าทุกเช้ามีความสุขจริงๆหอม อร่อยสุดๆอ้าวป้าป้ากินอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อวันนี้มีปลาทู มากินด้วยกันไหมล่ะมานี่มานี่มานั่งใกล้ๆตรงนี้มา
เอ้ยปลาทูของโปรดหนูเลย กินด้วยคนนะคะ
เอามามามากินด้วยกันกินด้วยกันมีสองตัวพอดีกินคนละตัวไหมนี่นี่เดี๋ยวเธอกินตัวนี้นะเดี๋ยวฉันกินตัวนี้เอง
ฮะป้าป้ากินปลาทูยังไงเหรอคะเนี่ย
เอาก็ฉันน่ะมันจนก็ต้องกินอย่างนี้แหละเนี่ยไปเอารูปเงี้ยมาดูไปกินไปไม่มีตังค์ซื้อปลาจริงๆมากินหรอก
โห ป้าน่าสงสารจังเลยกินแบบนี้
เออน่ะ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 มากินกันมากินกันอย่าลืมนะของเธอตัวนี้นะของฉันตัวนี้นะอย่ามากินของฉันนะกินพุงปลากินพุงปลา
หืมกินแบบนี้เหรอ
โอ้ยยายเปียกอย่ามองนานปลาทูจืดหมดแล้วเนี่ยโอ้สาชวนมากินจะมามองฉันนานอีกเดี๋ยวฉันต้องกินอีกหลายวันนะ
โถป้าป้าน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ช่วยช่วยยังไงเหรอเปียก
ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวหนูมาโหป้านี่น่าสงสารจริงๆกินแต่ปลาทูทุกวันต้องช่วยหน่อยละ
โหยายเปียกนี่ใจดีจริงๆเลย สงสัยเดี๋ยวต้องเอาอะไรอร่อยๆมาให้เรากินแน่ๆเลย
มาแล้วค่ะป้า
โหยมาแล้วเหรอยายเปียกเธอเอาอะไรมาให้ฉันกินล่ะ
นี่ค่ะป้า
ฮะนี่มันอะไรเนี่ย
สเต็กเลยค่ะป้าเนี่ยหนูอุตส่าห์ไปปิ้นสเต็กมาให้ป้ากินเลยนะคะต่อไปดีป้าจะได้ไม่ต้องกินปลาทู
เย้ได้กินสเต็กแล้วเอ๊ะนี่ฉันควรจะดีใจดีไหมเนี่ยฮะ โหเอ้ยอ่ะขอบคุณขอบคุณโหนึกว่าจะเอาอะไรมาให้เรากิน
ป้าไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดป้าอยากกินอะไรที่ไม่ใช่สเต็กอะหนูสามารถปิดมาให้อีกนะคะทีนี้จะได้กินไม่ต้องซ้ำกันเลยทุกวัน
เนี่ยเหรอวิธีช่วยป้าอ่ะได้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 ขอบคุณขอบคุณ กินสเต็ก
มีความสุขจังเลยวันนี้ได้ช่วยป้า
โถเอ้ยยายเปียกมาช่วยอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ซื้อของกินจริงๆมาให้เรานะเนี่ยอุ้ยมันบื้อหรือมันบื้อเนี่ยฮะ
ฮะนี่คือชุดโกโกวาที่เขากำลังฮิตอยู่นี่นะโอ้โหอยากได้จังเลยออกไปช้อปปิ้งซื้อชุดโกโกวาดีกว่า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่เอ้ายายเปียกจะไปไหนอะ
มา อ๋อ เดี๋ยวหนูจะออกไปช้อปปิ้งซื้อชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ค่ะ
ฮะชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่อะนะ
ใช่ค่ะชุดโกโกวาจะไปซื้อดีได้เลยค่ะ
ชุดโกโกวาชุดโกโกวาที่ฉันอยากได้
ป้าก็อยากได้เหรอคะป้าก็ไปช้อปปิ้งกับชิดาไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ป้าก็อยากไปอะนะแต่ป้าไม่มีตังค์ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่ต้องคิดถึงคนจนๆอย่างป้าหรอก
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะป้ามาแล้วลูกจ๋าอาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เออชุดโกโกวาที่ป้าก็อยากใส่ เซ็งจังไม่มีตังค์อ่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้โห ชุดโกโกวาน่ารักจังเลยขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิโห ชุดโกโกวาน่ารักอะโอ้ยนี่ไซส์ฉันเลยเนี่ยถอดมาให้ป้าดีกว่ามั้งเนี่ยผ้าก็ดีดีขอดูหน่อยขอป้าได้ไหมเนี่ยป้าก็อยากใส่ชุดโกโกวาเนี่ย
สวยใช่ไหมคะป้าไม่ได้หรอกค่ะหนูชอบมากเขากำลังคิดถ้าหนูไม่มีหนูก็เชยตายเลย
ฮึให้ป้าแค่นี้ก็ไม่ได้ขนาดก็ขนาดของป้าชัดๆฮึไม่สนใจแล้วเดี๋ยวป้าทำเองก็ได้ชุดโกโกวาฮึ
อะไรกันป้านี่ชุดโกโกวาก็ตัวนิดเดียวยังจะเอาของเราไปใส่เฮ้ย
โหยไม่มีตังค์แต่อยากได้ชุดโกโกวาทำไงดีเนี่ยอิจฉายายเปียกชะมัดเลยโอ้ย หุย ไง เรามีเศษขยะที่เก็บมา เหลืองๆเหมือนชุดโกโกวาเลยมา ชุดนี้ก็คล้ายๆนี่แหละมา นี่นี่นี่ โห ง่ายจะตายนี่ไง แปะเข้าไป แค่นี้ก็เป็นชุดโกโกวาแล้วแปะอีกแขนเสื้อต้องสีเหลือง นี่ อีกข้างอีกข้างอุ้ยโชคดีนะเก็บขยะไว้เนี่ย นี่แค่นี้แหละ โอ้ยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่ป้าอยากได้ชุดโกโกวาที่ป้าอยากใส่
เช็ดโกโกวาเรียบร้อยแล้วเราต้องทำผมทรงโกโกวาต้องหวีให้สวยแล้วเอานี้ออกเธอเอามันออกยังไงเนี่ย เราต้องเป็นโกโกวาที่สวยให้ได้โกโกวาต้องผูกจุกแบบนี้ เรียบร้อยสวยหรือยังนะ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูอยากใส่
โหยเปียกทำผมซะน่ารักเชียอ๋อโกโกวาต้องมัดผมใช่ไหมเอามั่งเอามั่งน้อยตัวแค่นี้จะมาสู้โกโกวารุ่นเดอะอย่างเรามัดผมมัดผมมัดผม ง่ายจะตายแค่นี้ก็เป็นโกโกวา มัดอีกจุกหนึ่งเรียบร้อยฉันจะเป็นโกโกวาที่สวยที่สุดในย่านนี้เลย
ยังไม่เสร็จโกโกวาต้องหน้าขาวๆเอาแป้งพับชั้นดีจากเกาหลีมาโปะหน้าสักหน่อยจะได้ขาวเหมือนโกโกวา โป๊ะโป๊ะโป๊ะให้ทั่วเลย ต้องขาวต้องสวยแน่ๆ
ฮะโกโกวาต้องหน้าขาวแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ยตายแล้วเราไม่มีแป้งดีๆแบบที่เขามีกันด้วยอะทำไงดีอะ ฮะนี่ปลวกแทะบ้านเอาไว้เศษไม้เศษปลวกนี่แหละนี่แหละได้เลยมามา อืมน่าได้ขาวเป็นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อืม เป็นไงล่ะแค่นี้ก็สวยที่สุดแล้ว
อ่าอันนี้ก็ลิปสติกชิ้นดีของเกาหลีเหมือนกัน ต้องทาปากจะได้สวยๆ เฮ้ยแดงๆเลย แค่นี้ก็จะเป็นโกโกวาที่สวยที่สุดแล้ว
ฮะปากต้องแดงด้วยเหรอเนี่ย ทำไงอะลิปสติกก็ไม่มี กัดปากนี่ละกันกัดให้มันแดงๆเลยอืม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 โอ๊ย โอ๊ยเจ็บไปหมดแล้ว
ฮะป้าป้าทำอะไรเหรอคะ
โอ๊ยป้าอยากปากแดงอะกัดแรงไปหน่อยเลือดซอกเลยดูสิ
อ้าวแล้วนั่นป้าเป็นอะไรเหรอคะทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ป้าก็แต่งเป็นโกโกวาไงเนี่ยเห็นไหมโกโกวาของป้าสวยไหมล่ะ
ฮะโกโกวาโกโกวาเหรอคะนั่น
ใช่สิสวยจนตื่นตะลึงไปเลยใช่ไหมล่ะ
เออเปล่าค่ะโกโกวาอย่างนั้นค่ะเขาจะอยากใส่กันคะ
ฮะอย่ามาดูถูกโกโกวาอย่างป้านะถึงชุดโกโกวาของป้าจะไม่เต็มร้อยแต่ถ้าเต้นโกโกวาของป้าโกโกวาของแท้นะ
พูดอย่างนี้ว่าตูถูกดูชัดๆถ้าเต้นของหนูสิคะกินขาดกว่า
นี่อย่ามาท้าป้านะ
ไม่ได้ท้าค่ะหนูพูดเรื่องจริง
ฮึงั้นมาประลองกันเลยดีกว่า มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่มีฉีดา เป็นไงล่ะป้าเต้นเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยค่ะป้าต้องแบบนี้ อายาลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้ยเด็กๆคนดูเขาก็รู้ว่าใครอะเต้นเก่งกว่า ชอบชุดโกโกวาแบบของป้าใช่ไหมคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องชอบชุดโกโกวาของเฌอแตมสิคะคอมเมนต์เชียร์เฌอด้วยนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ